ฮะ เฮ้ยแป๊บนึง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  โอ้โหย แป๊บนึงนะครับพี่ชายโดน กัดของพี่ชายนะครับ ที่เดิมเลย <laughs> ปลาช่อนนะครับ
กระดี่เหลี่ยมจัดครับ น้ำขุ่นก็ได้น้ำใสก็ดีครับ
สีอะไรครับสีนี้
สีเขียวครับตัวนี้
มาใกล้ๆครับผมขอดูใกล้ๆเลยครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับ
กระดี่เหลี่ยมจัดครับผมหมายก็ บ่อธรรมชาตินะครับน้ำมันขุ่น โอเคครับ ยอดมากๆครับผม